สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง malayapril นะคะ วันนี้นะคะเมย์พาทุกคนมาที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่กับพี่ออค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปเที่ยวคาเฟ่นะคะ ไปคาเฟ่อีกเหมือนเดิมเราไปที่ไหนเราไปจังหวัดไหนเราก็ต้องไปคาเฟ่นะคะ เราจะไปที่ไหนทุกคนรอชมกันได้เลยนะคะ ไปเลยค่ะอ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวก่อนนะคะ ทุกคนขอบอกไว้ก่อนนะคะ คลิปนี้ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะคะ ถ้าเกิดมันสั่นอะไรไปก็ขออภัยไว้ก่อนนะคะ
เราออกเดินทางมาจากบ้านนะคะ สิ่งแรกที่เราเจอนั่นก็คือ
นี่นี่นี่ตรงนั้นตรงนั้นมันจะมีเสาเยอะๆใช่ปะคือมันเป็นแบบเป็นเหมือนแบบ สถานีอะไรสักอย่างอะที่มันส่งสัญญาณ แบบไปต่างประเทศอะ
หลังจากชมบรรยากาศข้างทางแล้ว เราจะพาทุกคนไปที่อำเภอเพนค่ะ อำเภอนี้นะคะมีคาเฟ่ที่ชื่อว่าเสือนอนกินคาเฟ่แอนด์ฟาร์ม พอเราได้เดินเข้ามาที่นี่เว้ย เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมีความเป็นธรรมชาติมากๆเลย แล้วแบบกาแฟอาหารเครื่องดื่มก็คือมีให้เลือกแบบหลากหลายมากๆ มันบรรยากาศดีมากๆทุกคน หลังจากที่เมย์ได้สั่งเครื่องดื่มเครื่องใจอะไรกันไปเรียบร้อยนะคะ เมย์ก็จะพาทุกคนไปเดินชมระหว่างรอนะคะ เดินมาตามทางไม้สะพานไม้ค่ะ เราจะเจอแปลงผักที่เขาปลูกไว้นะคะ แล้วก็มีความเขียวชอุ่มของธรรมชาตินี่เยอะมากค่ะ โอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะขอจับเองกล้องอ่าเดินมาอีกค่ะ ไม่น่าเชื่อนะคะว่าข้างหลังเนี่ยมีสระน้ำด้วยค่ะ โอ้โห เขียวชอุ่มเลยนะคะ เข้ากับต้นไม้มาก และสิ่งต่อไปที่เราเจอก็คือชิงช้าค่ะ เดี๋ยวเราลงไปเล่นกันค่ะ <laughs> ที่นี่นะคะ อีกมุมนึงเนี่ยเมย์รู้สึกว่าให้บรรยากาศเหมือนเราไปเที่ยวภาคเหนือยังไงก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่าเขาใช้ตุงมาตกแต่งค่ะ แต่ว่าบ้านเนี่ยเหมือนกับว่าใช้บ้านไม้เก่านะคะ ก็คือเป็นบ้านคนอีสานนี่แหละที่อยู่ แล้วเขาก็เอามารีโนเวทนะคะ จากที่สังเกต และที่นั่งของชั้นสองนะคะ ก็ให้ความรู้สึกร่มรื่นสบายหูสบายตามากเลยค่ะทุกคน เหมือนเราได้กลับมาอยู่บ้าน แล้วก็มีระเบียงยื่นออกไปให้เราได้ถ่ายรูปอีกด้วยนะคะ ถึงเวลารับออเดอร์นะคะ เราก็เดินกลับมาที่เคาน์เตอร์ค่ะ มาดูกันค่ะว่าเราสั่งอะไรไปบ้าง เมย์สั่งมาเป็นเค้กส้ม แล้วก็อเมริกาโน่น้ำส้มนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่ารสชาติจะเป็นยังไงค่ะ เริ่มที่อเมริกาโน่น้ำส้มนะคะ ก็ชิมกันเลยดีกว่า อึ๊บ เมย์รู้สึกว่ามันมีความเปรี้ยวของส้มมากกว่ากลิ่นของกาแฟค่ะ ซึ่งเมย์รู้สึกว่าในตอนนั้นอะชอบกินแบบนี้ ชอบดื่มแบบนี้นะคะ โอเคเลย ส้มอร่อยเปรี้ยว <laughs> มาต่อกันที่เค้กส้มที่สีสันสดใสนี่เลยนะคะ รสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาลองกันค่ะ พอได้จิ้มลงไปเนี่ยเมย์รู้สึกว่ามันมีความละมุนตั้งแต่ยังไม่ได้เอาเข้าปาก อ่ะ งงงงงง ก็คือพอเอาเข้าปากไปเนี่ยมันรู้สึกว่ามันนุ่มมากๆค่ะ มันเป็นเค้กที่ดื้อมากๆทุกคน ทุกคนเห็นตัวการ์ตูนในแก้วไหมคะ คือพี่คนนี้เองค่ะ พี่ที่เป็นคนชงกาแฟให้เรานั่นเอง น่ารักมาก หลังจากที่เรารับประทานเครื่องดื่มเครื่องใจขนมขนมอะไรเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็มาเดินเล่นค่ะ ทุกคนที่นี่คือเป็นคาเฟ่ที่กว้างมากเลยนะ เพราะว่าตรงที่เรามาเดินเล่นเนี่ยมันคืออีกโซนหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งกับที่เราไปเมื่อกี้นะ ซึ่งคือคนก็ค่อนข้างที่จะเยอะ แต่ว่ามันกว้างไง มันก็เลยรองรับคนได้เยอะ แล้วแบบคนเข้ามาพักผ่อนกันเยอะมากๆ ดูทุกคนมีความสุขมากๆที่ได้มาที่นี่ค่ะทุกคน ถัดมาไม่ไกลนะคะ มื้อเที่ยงนี้เราฝากท้องไว้ที่นี่ค่ะ แลนากาแฟที่เป็นทั้งร้านอาหารแล้วก็ร้านกาแฟค่ะ มาถึงที่นี่นะคะ ก็จะเห็นควายตัวเบ้อเริ่มเลยค่ะ อยู่หน้าร้าน ไม่แอบไปรู้มาว่าที่นี่เนี่ยเขาได้รางวัลประกวดควายงามด้วยนะคะ ก็เลยกลายเป็นสัญลักษณ์ของที่นี่นั่นเองค่ะ เดินเข้ามาในร้านนะคะ เราก็จะเห็นการนำของเก่ามาประดับตกแต่งร้านให้ดูสวยงามนะคะ ซึ่งก็ดูคลาสสิกไปอีกแบบค่ะ ตรงนี้ไม่ใช่ของเก่าอย่าเหมารวมนะคะทุกคน อ่า สิ่งที่อยู่ตรงหน้าทุกคนตอนนี้เขาเรียกว่าธงใยแมงมุมค่ะ เป็นเครื่องรางของคนอีสานที่ช่วยป้องกันภัยอันตรายในสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะ เอามาตกแต่งร้านแบบนี้ก็น่ารักไปอีกแบบนะคะ ทาดา และนี่ก็คืออาหารของเรามื้อนี้นะคะ เราจะกินแบบง่ายๆ เพื่อให้เรามีแรงไปเที่ยวต่อกันค่ะ ลุย ตอนนี้เราได้พาทุกคนมาอยู่ที่อำเภอเมือง udonthani แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปชิมครัวซองกัน ร้านนี้นะคะ ชื่อว่าร้าน Better Half Bake House นะคะ เป็นร้านครัวซองขึ้นชื่อเลยนะคะ เพราะว่าหลายคนรีวิวมานะคะ <laughs> ว่ามันอร่อยมากๆค่ะ เมย์ก็เลยอยากจะมาลองชิมดูว่ามันจะอร่อยขนาดไหนกัน เดี๋ยวไปลองชิมกันเลยดีกว่าค่ะ มาแล้วค่ะทุกคน อันแรกที่เราสั่งนะคะ ก็คือ ราสเบอร์รี่ครัวซองค่ะ เป็นครัวซองราสเบอร์รี่ที่โรยด้วยกากน้ำตาลข้างบนนะคะ และด้านหลังค่ะ ด้านหลังก็คือช็อกโกแลตครัวซองค่ะ และขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็ต้องมีเครื่องดื่มค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวครัวซองติดคอนะคะ <laughs> น้ำที่เราสั่งมาก็คือน้ำมัทฉะยูสุนั่นเองค่ะ รสชาติน้องเขานะคะ ก็มีความเข้มข้นของมัทฉะเลยนะคะ แล้วก็มีเอ่อกลิ่นยูสุ แล้วก็มีความเปรี้ยวของยูสุ และที่ชอบมากเลยก็คือเนื้อของยูสุค่ะ มีความหนึบหนับกรุบกรับมาก ต่อมาเดี๋ยวเรามาชิมราสเบอรี่ครัวซองกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเมย์จะตัดให้ทุกคนดูก่อนเลย เจ้าตัวราสเบอรี่ครัวซองตัวนี้นะคะ ตอนแรกเมย์เห็นอยู่ในตู้แล้วนึกว่ามันเป็นของปลอมค่ะทุกคน เพราะว่ามันสวยมาก มันแบบมันน่ากินอะแล้วสรุปก็คือมันเป็นของจริง เพราะว่าเขาหยิบชิ้นนี้เอามาให้เมย์เพราะว่าเป็นชิ้นสุดท้ายค่ะ ซึ่งมันน่ากินมากๆทุกคน ทุกคนคะ หลังจากที่เมย์ได้ลองลิ้มรสครัวซองชิ้นนี้ไปนะคะ ทำให้รู้ว่าตัวเองชอบครัวซองมากๆเลยค่ะ เพราะว่ามันอร่อยมากจริงๆ มันกรอบนอกนุ่มในแล้วก็หอมราสเบอรี่มากๆ <laughs> อร่อยจริงๆ น้ำตาจะไหล เดี๋ยวลองมาชิมช็อกโกแลตครัวซองกันต่อเลยนะคะ ทุกคนดูนี่ขนาดจะแบบชิมช็อกโกแลตแล้วยังแบบอะไรอาวรณ์กับราสเบอรี่อยู่เลยอะ <laughs> สำหรับตัวช็อกโกแลตครัวซองนะคะ ข้างบนก็จะไม่มีอะไรเลยนะคะ ก็จะมีไส้ช็อกโกแลตอยู่ข้างในค่ะ ไม่พยายามแล้วนะคะ พยายามที่จะหั่นออกมา แต่ช้อนกับมีดที่เป็นพลาสติกอะ่ะ มันก็ยากอยู่ดีอะทุกคน อ่า ในที่สุดก็ได้กินสักทีนะคะ ตัวแป้งด้านนอกนี่คือจะกรอบมากเหมือนกันนะคะ เหมือนกับราสเบอรี่เลย แล้วก็รสชาติช็อกโกแลตนี่ก็คือแบบมันไม่หวานเกินไป มันเข้ากันกับแป้งครัวซองได้ดีมากๆเลยค่ะทุกคน ให้ผ่านค่ะ เอาเป็นว่าขนมและเครื่องดื่มของร้านนี้ ไม่ขอให้คะแนนเต็มสิบไปเลยค่ะทุกคน มันเลิศมาก